โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Roblox แบบ King Piece นะฮะ ซึ่งในวันนี้นะครับผม King Piece นะฮะได้มีการอัปเดตนะครับผมก็เป็นอัปเดต Merry Christmas นะ แล้วก็มีโค้ดใหม่มาด้วยนะครับ แล้วก็มีผลปีศาจเข้ามาใหม่ สาม ผลนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รายละเอียดมันมีอะไรบ้างนะ โอเค ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ เราก็ไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันก่อนนะครับ ร้าน FestZa Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการเติม อาร์ โอ วี และ Free Fire ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox สุดคูล เปิดให้บริการฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits RO GHOUL MAD City Shinobi Life ทู BOKU NO Roblox และอื่นๆอีกมากมาย งานดีงานไวไว้ใจ Edit My Shop ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ลาวาบักกลับมาระเบิดอีกครั้ง ฉลองปรับปรุงเว็บไซต์ใหม่ใช้ไรกว่าเดิม เปิดบริการขาย Robux เริ่มที่ rate เจ็ด ระบบ ไอ ดี Pass และมีบริการเพิ่มเติมอีกมากมาย เช่น รับเติมเพชรใน Free Fire รับกดผลปีศาจในแบบ Blox Fruits จำหน่ายบัตร Garena และบัตร One to Call บัตร True Money และ อี เอ็กซ์ Cash ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และร้านรับฟาร์ม เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และยังมีบริการกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits ด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการกับทางร้าน Crystal Shop สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์แฟนเพจใต้คลิปเลยนะครับ ร้านมารุช็อป ร้านเติม Robux rate เจ็ดถึงเก้า เปิดให้บริการแล้วผ่านเว็บไซต์ มีทั้งระบบจอยกลุ่มและระบบ ไอ ดี Pass เติมง่ายรวดเร็วทันใจต้องมารุช็อป ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ ร้านด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass เปิดให้บริการแล้วผ่านแฟนเพจ Facebook เติม Robux ง่ายๆเพียงแค่ สาม ขั้นตอน ท่านใดสนใจใช้บริการลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดการอัปเดตกันดีกว่านะครับ ก็สำหรับการอัปเดตนะครับผมก็มีผลปีศาจใหม่เข้ามา สาม ผลนะฮะ แล้วก็มีมีดนะครับผมเข้ามาใหม่นะ เป็นมีดแบบ Limited Edition เฉพาะคริสต์มาสนี้นะครับผม แล้วก็มีการปรับ rate เกิดของแชงนะครับผมจาก สี่ถึงห้า ชั่วโมงเป็น สาม ชั่วโมงนะ แล้วก็มีการปรับการหายของแชงคูดนะครับผมจาก ยี่สิบ นาทีเป็น สามสิบ นาทีนะฮะ แล้วก็มีการปรับ buff นะครับผม โอ พี Heal หนึ่งจุดเจ็ดห้า เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อการโจมตีนะฮะ แล้วก็แมกมานะครับผม skill V ศูนย์จุดห้า นะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ ต่อการโจมตี แล้วก็ buff skill C นะครับผมจาก ศูนย์จุดเก้า นะครับเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งการโจมตีนะฮะ แล้วก็ปรับใหม่นะ skill X ของผลมังกรนะครับ แล้วก็ skill V ของผลมังกรด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดการอัปเดตเกี่ยวกับผลนะฮะ แล้วก็มีการแก้ไขฮาคีนะครับ ที่แบบเวลาเราถือผลปีศาจแล้วเปิดฮาคีเงี้ยผลปีศาจมันจะดำด้วยอะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็มีการแก้ไข skill C นะครับผมของผล Gravity นะครับ แล้วก็มีการแก้ไข bug นะครับผม skill V ของผลไฟนะครับ แล้วก็ตู้สุ่มนะครับผมตู้สุ่มผลปีศาจนะฮะก็ปรับให้มันหมุนได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ผลนะครับผมระดับ common นะครับ โอกาสมา หกสิบเปอร์เซ็นต์ uncommon โอกาสมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระดับ rare เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Legendary ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็เปอร์เซ็นต์การขายผลนะครับผมที่ร้านขายผลนะปกติผลมังกรจะมีโอกาสขาย ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แล้วก็ผลอื่นๆนะครับผม หกถึงสิบ ผลใช่ไหม ตอนนี้ก็เพิ่มเป็นจาก ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ผลอื่นๆนะจาก หกถึงสิบ ผลกลายเป็น หกถึงสิบเจ็ด ผลนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับผมผมจะแจกโค้ดนะครับ แจกโค้ดเท่าที่ผมรู้นะฮะ ก็มีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก โค้ดใหม่ล่าสุดนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะครับ ก็มีโค้ดนี้นะครับผม เป็นโค้ด snow นะฮะ นี่นะครับ อันนี้เป็นโค้ดเงิน gem นะครับ อ่า ได้มาหนึ่ง gem นะครับผม โค้ด snow นะ ได้หนึ่ง gem นะครับ แล้วก็โค้ด string นะครับ นี่นะครับผม โค้ดนี้ได้หนึ่ง gem นะครับ นี่นะครับผมกลายเป็นสี่ gem แล้วนะ แล้วก็โค้ด Shadow นะครับ ก็คือชื่อผลปีศาจทั้งสามผลนั่นเองนะครับ นี่นะครับ ก็ได้หนึ่ง gem นะครับ ก็เป็นสามโค้ดแล้วเนอะสามโค้ดแล้วไวมากเลย แล้วก็โค้ดต่อไปนะครับผม โค้ดนี้เป็นโค้ด reset reset ไอ้นี่นะ reset point นะครับ reset stat point นะครับ เจ็ดสิบ K life นะครับ เจ็ดสิบ K life อันนี้นะ เป็นโค้ด reset นะครับผม แล้วก็โค้ดนี้นะครับผม เป็นโค้ด หนึ่งแสน เบลีนะครับผม แปดสิบ เอ็ม visit นะครับผม ก็เป็นโค้ด หนึ่งแสน เบลีนะครับ นี่นะครับผม เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งแสนเนาะ แล้วก็โค้ดต่อไปนี้นะครับผม เป็นโค้ดสาม gem นะฮะ โค้ดสาม gem ก็คือโค้ดนี้นะครับ Merry Christmas ก็นี่นะครับผม เห็นไหม เป็น สามสิบแปด gem แล้วนะฮะ เรียบร้อยก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปแจกโค้ดแล้วก็คลิปอ่าบอกอัปเดตเนอะมาเดี๋ยวเรามาสุ่มหาผลปีศาจกันดีกว่านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วว่าผมจะได้ผลใหม่อะไรบ้างนะฮะ ก็เขาบอกว่าเขาปรับการสุ่มนะให้มันไวขึ้นเดี๋ยวเรามาดูว่ามันไวจริงเปล่านะ เออไวจริงครับผม ไวจริงไวจริงปกติมันต้องนวงๆหน่อยนะครับ เอ่อผลอะไร อ่ะสุ่มสักห้าผลแล้วกันนะ เออไวจริงครับผมดีดีครับผมดีนะครับ อืม อ่าเราจะสุ่มด้วย อ่าเงิน อ่าเขาเรียกอะไรนะ สุ่มด้วยเบลีก่อนนะครับ เจ้าให้หมดเลยแปดผลเลยนะครับ uncommon นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้ผลอะไรบ้างนะครับ ปั๊บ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  ได้ uncommon มาสามผลแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ได้ uncommon มาสองผลแล้ว ตึ๊บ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  อืมตึ๊บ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  ผลต่อไปผลต่อไป มันน่าจะแบบทำให้กดง่ายๆหน่อยนะ ชึบมันสุ่มไวขึ้นจริงนะครับแต่แบบมันก็กดยังกดติดช้าอยู่เหมือนเดิมนะครับ ชึบ อ่ะผลสุดท้ายแล้วที่ผมจะสุ่มนะครับ อืมแปดผลนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะแปดผลผมได้ผลอะไรบ้างนะฮะอ่ะผลยางผลระเบิด เอ่อผลน้ำแข็ง แมนบอ แมนแล้วผลน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ผลพระ แล้วก็ผลน้ำแข็ง ผลมนุษย์ แล้วก็ผลหมีเอ้ยไม่ใช่ผลอะไรวะ <laughs> ผลอะไรผลอะไร เอ่อ ผลเสือดาวแล้วมั้ง น่าจะผลเสือดาวโอเคก็เกลือนะฮะเดี๋ยวผมจะสุ่มอีกแปดเจมแล้วกันเนอะ สุ่มอีกแปดเจมนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรเพิ่มเติมจากนี้หรือเปล่าจะได้ผลใหม่หรือเปล่านะ อีกแปดเจมนะครับอีกแปดเจม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปาบเขาให้ ต่อเลยต่อเลย ชึบ ตึ๊บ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  ปาบเขาให้ เกลือ ต่อเลยครับผม ปั๊บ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  อืม โอ้โหเกลือมากเกลือมากเหลือสุ่มอีกห้าครั้งนะครับ ปึ๊บปึ๊บ อือหือ ไม่มีม่วงผ่านมาเลย <laughs> ไม่มีม่วงเลยท่านผู้ชม อะไรมันจะเกลือขนาดนั้น อืมเขียวมาอีกผลหนึ่งนะครับ เหลืออีกสองผลไหมเอ้ยอีกสามผลนะครับ ปั๊บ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  ผ่ามเขาให้ มามามาต่อเลยครับผม ปั๊บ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  ปึ๊บเขาให้คอมมอน ต่อเลยต่อเลยต่อเลย ชึบ อ่ะอันนี้คือผลสุดท้ายแล้วนะครับ ผ่ามไม่ได้ม่วงเลยอะ มัน drop ยากขึ้นหรือเปล่าเนี่ยท่านผู้ชม ก็อันนี้ผลยางนะครับ ผลยาง ผลระเบิดผลน้ำแข็งผลพระน้ำแข็งมนุษย์ ผลเสือละมัง ผลมนุษย์ ผลพาวผลยางผลพาว ผลหมาป่าผลพระ ผล เอ่อ เอ่อผลมนุษย์ ผลยีราฟใช่ไหม แล้วก็ผลเสือนะครับผม โอเค ก็ไม่ได้ผลใหม่เลยอะท่านผู้ชม ไม่ได้ผลใหม่เลยครับเสียดายจังเลย ก็เอาไปทิ้งน้ำแล้วกัน <laughs> เอาไปทิ้งน้ำนะครับผมคิดว่าจะได้ผลใหม่สักผลหนึ่งอะสุ่มมากี่ผลนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกผลนะครับ ไม่ได้ผลใหม่เลยอ่ะ ขี้เหนียวจังเลยเนซึโกะก็ขี้เหนียวจังเลย ชึบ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  ชึบ ชึบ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 ให้อาหารปลา ชึบ โอเค โอเคครับผมท่านผู้ชมก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปบอกการอัปเดตนะฮะสุ่มผลปีศาจหาผลใหม่ก็ไม่เจอนะครับแล้วก็แจกโค้ดใหม่ล่าสุดนะโอเคก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมที่รับชมกันจบด้วยนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
I feel no.